ครับก็สวัสดีช่วงเย็นๆวันพฤหัสนะครับที่ 19 ธันวาคม 2567 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวน 2 เล่มนะครับเป็นทรงแลมโบ้นะครับทิ้งผิวไฟนะครับ โดยทั้ง2เล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่ปักหมุดด้วย มิเนียมนะครับรัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับเดี๋ยวน้าป้อรัดหวายให้คืนนี้นะครับอันนี้เพิ่งทำเสร็จอุ่นๆจากเตานะครับเลยยังไม่ได้รัดหวายนะครับ เดี๋ยวน้าป้อรัดคืนนี้ให้นะครับเดี๋ยวก็เสร็จนะครับผม สำหรับรายละเอียดของมีดทั้ง2เล่มนะครับเล่มที่1นะครับซ้ายมือนะครับ ใบมีดยาว 10.5 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.5 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลไล่ระดับนะครับ วันนี้น้าป้อเสนอขายในราคาเล่มละ700 บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับราคาเล่มละ700 บาทพร้อมส่งนะครับ ขอส่งเงินสิทธิ์เป็นลูกค้าโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ส่วนเล่มที่2นะครับใบมีดยาว 11.2 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.5 นิ้วสันกกหนา 7 มิลไล่ระดับนะครับ สวยงามมากนะครับ ทั้ง2เล่มนะครับนี่นะครับ น้าป้อเสนอขายในราคาเล่มละ700 บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับ ราคาเล่มละ700 บาทพร้อมส่งนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ 0639845673 นะครับ 0639845673 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0619600789 นะครับ 0619600789 นะครับ ทาง ID Line ก็ทักมาได้ที่ 0639845673 นะครับ สินค้าเรา รับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับ หากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้า เรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผม สนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ 0639845673 นะครับ 0639845673 นะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามผลงาน ซุ้มมีดรวยทันใจของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าใครอยากเห็นหน้าตาน้าป้อนะครับก็ไปดูใน Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับน้าป้อชัยภูมินะครับหรือถ้าอยากไปดู มีดรุ่นและขนาดต่างๆนะครับก็ไปดูใน Facebook ซุ้ม Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับผม นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมครับสวัสดีครับผม